คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดงานเปิดบ้านสุดอลังการในวาระครบรอบ 111 ปี ในงาน INTANIA Expo 111 ภายใต้ธีม Intania World Survive in the Comic World มหากาพย์วิศวกรรม โชว์ศักยภาพและผลงาน คณาจารย์นิสิตพร้อมพาทุกคนร่วมทำภารกิจกอบกู้จักรวาล อินทาเนียไขปริศนาลึกลับช่วยปลดล็อกปราสาทแดง ผ่าน 8 ดินแดนวิศวกรรม โดยได้รับเกียรติจากคุณสุภมาศอิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด INTANIA Expo 111 ถือเป็นกิจกรรมครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของคณะวิศวกรรมศาสตร์ เพราะถือเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างแรงบันดาลใจจากรุ่นสู่รุ่นที่ยิ่งใหญ่ โดยเชื่อว่าคณะจะสามารถเป็นจุดเริ่มต้นในการบ่มเพาะบุคลากรที่มีศักยภาพ และให้สามารถเติบโตไปสู่เส้นทางอาชีพที่มั่นคง และประสบความสำเร็จต่อไป พร้อมสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้แก่สังคมและโลกต่อไปในอนาคต เพราะวิศวะจุฬาไม่ได้สอนให้เราแค่เก่ง แต่สอนให้เราใช้ความเก่งเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีกว่าค่ะ
ค่ะก็อย่างที่เห็นป้ายชื่องานคือ INTANIA Expo 111 นะคะ ในวาระที่คณะวิศวจุฬาครบรอบ 111 ปีนะคะ ทางคณะนะคะ ก็ได้จัดงาน Expo ขึ้นมา 3 วันก็คือวันนี้แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นงานที่รวมทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Open House ก็คือ เปิดหลักสูตรต่างๆนะคะ ซึ่งมีทั้งหลักสูตรของ หลักสูตรไทยแล้วก็หลักสูตรอินเตอร์ แล้วก็ มีภาควิชา แปลกๆนะคะ มีความหลากหลาย มีความทันสมัยมากมายที่เราอาจจะไม่รู้จักนะคะ ภาควิชาเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องบิน ภาควิชาเกี่ยวกับเรื่องของอวกาศนะคะ ภาควิชาเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือแพทย์นะคะ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ ก็น้องๆก็มาดูกันได้นะคะว่าเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเนี่ยคณะวิศวะเนี่ยเขามีสอนอะไรกันบ้าง ซึ่งอาจจะ ไม่ได้เป็นวิชา สาขาพื้นฐานเหมือนไฟฟ้าเครื่องกลอุตสาหการเคมีคอมพิวเตอร์อะไรแบบที่เรารู้จักแล้วนะคะ จะเป็นสาขาที่อะไรนะคะ ชื่ออะไรนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็จะสามารถตอบโจทย์ตรงความต้องการกับตลาดสมัยนี้นะคะ เรียนยังไม่ทันจบก็มีคนมาจองตัวแล้วเป็นต้นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ กึ่งงาน Open House นะคะ เปิดหลักสูตรต่างๆ แล้วก็เป็นเรื่องของ การ ผลิตบุคลากรนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ โซเชียล เรื่องของสังคมนะคะ แล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าทางคณะ วิศวจุฬาของเราเนี่ยได้ไปช่วยสังคมอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็มีการ จัดเทศกาลก็คือ Expo มันคืองานเทศกาลจริงๆแล้วนะคะ ก็จะได้เห็นเทศกาลที่เป็น Innovation เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆมากมายนะคะ เทคโนโลยีที่ใกล้ตัวเราที่จับต้องได้นะคะ ที่ พี่น้องประชาชนทุกคนสามารถใช้ได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ เรื่องของเท้าเทียมนะคะ ซึ่งแพงมากนะคะ จริงๆ ถ้าเราไปทำเองเนี่ยก็เป็นแสนสมัยนี้เนี่ย สามารถอาจารย์ของเรานะคะ สามารถที่จะทำวิจัยจนได้เท้าเทียมที่ต้นทุนที่ดี แล้วก็สามารถผลักดันจนเข้าอยู่ในระบบบัตรทองของสปสช.ได้นะคะ หรือว่าเรื่องของกะโหลกเทียมนะคะ สมัยก่อน ก็ยาก เดี๋ยวนี้ก็เอาเข้า3D printing เอาเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ผลิตออกมาเป็นแผ่น แล้วก็ ให้หมอเอาไปแปะนะคะ ที่กะโหลกศีรษะเราเป็นต้นนะคะ เหล่านี้ก็ช่วยชาติเหมือนกัน ช่วยพี่น้องประชาชนเหมือนกัน ก็คือสามารถที่เอาเข้าสปสช.ได้นะคะ แล้วก็ยังมี Expo หรือว่ามีงานวิจัยเกี่ยวกับทางด้าน การสร้างแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ช่วยในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นเรื่องของง่ายๆแล้วการเรียกรถบัส การเรียกรถเมล์ การดูรอบเรือ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งมันใช้ในชีวิตประจำได้นะคะ หรือว่าในเรื่องของการ เครื่องบินจำลองนะคะ น้องอยากเป็นนักบินหรือว่าน้องอยาก ทำงานที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการบิน น้องไม่สามารถที่จะไปฝึกเครื่องบินจริงได้นะคะ เราก็มี simulation จำลองให้นะคะ หรือว่า แม้กระทั่งเรื่องของ Space Technology นะคะ เรื่องของการสร้างดาวเทียม เรื่องของการสร้างจรวดนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ไม่มีสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ในคณะในมหาวิทยาลัย แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยทุกอย่างที่อยู่บนฟ้า ทุกอย่างที่อยู่บนอวกาศ ทุกอย่างที่อยู่ในน้ำนะคะ ถูกยกขึ้นมาไว้ที่คณะเพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะ ได้รับการเรียนการสอนแบบ ฝึกภาคปฏิบัติได้เองนะคะ รวมทั้งยังสามารถที่จะไปฝึกที่โรงงานไปฝึกณสถานที่จริงๆเหล่านั้นได้ด้วยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะของงาน Expo ก็ ไม่ได้จัดมาหลายปีแล้วนะคะ ก็เชิญชวนนะคะน้องๆผู้ปกครองรวมทั้งประชาชนทั่วไปนะคะ ได้มาดู เด็กๆก็มาดูได้ว่าอยากเรียนหลักสูตรไหนอะไรยังไง ผู้ปกครองมาดูได้ หรือว่าประชาชนทั่วไปก็มาดูได้ว่าเทคโนโลยีของโลกสมัยนี้เนี่ยนะคะ เรามีเทคโนโลยีอะไรที่จะช่วยในการใช้ชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ท่านอยากฝากอะไรถึงวิศวกรรมรุ่นใหม่บ้างครับที่อยากจะเข้ามาที่นี่ครับ
ค่ะก็ต้องเรียนว่า รูปแบบของการเรียนคณะวิศวะเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปนะคะ มีวิศวะ สาขาใหม่ๆ อาชีพใหม่ๆนะคะที่ รอให้น้องๆเนี่ยได้เข้ามาศึกษาได้ก็เข้ามาเรียนนะคะ ไม่ได้มีแต่คณะวิศวะสมัยก่อนที่เป็นช่างนะคะ สมัยนี้เนี่ยเป็นคณะวิศวะที่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ มากมายนะคะ แล้วการเรียนคณะวิศวะก็สามารถที่จะแตกลาย ไปทำอาชีพอื่นๆได้อย่างมากมายนะคะ ด้วยองค์ความรู้ที่ เป็นระบบนะคะ ที่เรามีพื้นฐานกระบวนการทางความคิดที่เป็นรูปธรรมแล้วก็มีความต่อเนื่องนะคะ ก็เชิญชวนให้น้องทุกคนนะคะ มาร่วมงานที่คณะวิศวะจุฬานะคะ มาง่ายค่ะนะคะ อยู่ในจุฬานะคะ ก็เชิญชวนมาได้ 3 วันนะคะ งานนี้ไม่ได้จัดมาหลายปีแล้วนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ ขอให้มากันแล้วคงได้ความรู้ต่างๆกลับไปค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอถามท่านคณบดีนิดนึงนะครับผมขอถามเรื่องตัว ชื่อของงาน ไอ Survival Comic World นะครับมีธีมมีที่มายังไงบ้าง
จริงๆเรื่องของงานก็จะมีการทำลักษณะของเป็น 8 ด้านของด้านวิศวะนะครับงาน 8 ด้านทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่จะอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการที่นำมาใช้ในการเป็น เปิดประตูไปในเรื่องของให้แต่ให้มองมุมมองแต่ละมุมของการทำงานในเชิงวิศวกรรม ซึ่งมีอยู่หลายหลักด้านด้วยกัน นั่นก็เป็นด้านที่ด้านหนึ่งที่เรานำเสนอ เรามีทั้งหมดอยู่ 8 ด้านด้วยกันนะครับไม่เป็นเรื่องของนวัตกรรมนะครับโดยรวมวิชาการโดยรวมหนึ่งรวมถึงการกระจายสิ่งที่เราทำก็ไปสู่สังคมจริงๆนะครับ
ช่วยขยายนะครับไอ้8ด้านวิศวกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างไอ้8แดนที่เอามาจัดงานในวันนี้
ครับก็จะมีเรื่องของงานวิชาการนะครับก็จะเป็น งานของท่านวิศวะเควสก็คือมา explore เรื่องเวิร์กช็อปต่างๆ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจอีกประตูหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะครับเรื่องของประตูสู่กับ social innovation ประตูสู่เรื่องของนวัตกรรมนะครับของการที่ไปสู่สังคม การที่เรานำความรู้ของนิสิตคณาจารย์ที่สามารถพัฒนาเป็น Product เข้าไปเซิร์ฟอุตสาหกรรมไทย แล้วก็ยังสู่ไปสู่ตลาดโลกได้ด้วยครับ
111 ปีโอ้เลขสวยซะด้วย มีวิสัยทัศน์อย่างไรกับการพัฒนาวิศวกรรมในประเทศไทยบ้างครับ
จริงๆ เป็นเรื่องสำคัญมากเลยครับ วิศวกรรมศาสตร์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานที่สำคัญเพราะเป็นศาสตร์ที่นำความรู้พื้นฐานมาพัฒนาสร้างเทคโนโลยีสำหรับอนาคตนะครับ111เนี่ยมีความหมายอยู่หลายประเด็นด้วยกันนะครับคณะวิศวะจุฬากำเนิดเป็นคณะวิศวะแห่งแรกในประเทศไทยนะครับนี่คือหนึ่งแรก แล้วเราก็เป็นหนึ่งในปัจจุบันนะครับที่เป็นกำลังหลักในการสร้าง สารบุคลากรงานนวัตกรรมนะครับแล้วก็ และงาน Impact เข้าไปสู่สังคมโลก แล้วเราก็จะยืนยันว่าเราจะเป็นหนึ่งในอนาคตที่เป็นกำลังหลักของประเทศในการสร้างวิศวกรนะครับที่มีผลงานวิจัยนะครับที่มีข้อตระหนักรู้ในเรื่อง sustainability รวมถึง มองในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมในการพัฒนาสำหรับประเทศไทย และไปสู่สังคมโลกด้วยครับ
อ่ะสำหรับน้องๆที่อยากจะเป็นวิศวกรใช่ไหมครับ เราต้องเตรียมตัวต้องมีพื้นฐานทางด้านอะไรบ้าง
ครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับก็คือ ความใฝ่รู้ความกระหายเรื่องความรู้นะครับอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยมองดูตัวเองนะครับว่าเราชอบอะไร นะครับในสายวิศวะเนี่ยเรามีอยู่ 12-13 สาขาที่เหมาะสำหรับทุกๆคนนะครับ อยากให้มองดูว่า กระตุ้นความเรียนรู้ของตัวเองเพราะศาสตร์วิศวะเนี่ยเป็นศาสตร์ของความเป็นจริง นำเอาพื้นฐานความเป็นจริงพัฒนาเป็นสิ่งที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันและใน Product ต่างๆนะครับผมว่าส่วนนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วคิดว่าน้องๆที่มี inspiration เนี่ยแนะนำให้มาที่งานครับในงานเองก็จะมีหลายๆภาควิชาหลายๆส่วนมีหลายๆนวัตกรรมที่น้องสามารถมาสืบสอบถามกันนิสิตที่นี่ว่าคิดงานนั้นออกมาได้อย่างไรถึงเป็นงานชิ้นงานต่างๆได้นะครับเรียนเชิญเลยนะครับสำหรับงาน
เอาอย่างนั้นเชิญชวนเลยครับมีถึงวันไหนถึงวันไหน
ครับก็ ในวันที่ 28-30 มีนา 3 วันนี้นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเชิญมาที่คณะวิศวะจุฬานะครับเราเปิดตั้งแต่เช้าถึงเย็นว่าจะเป็นน้องๆที่อยู่เป็นระดับนักเรียนหรือนักศึกษาที่อื่นรวมถึงผู้ปกครอง ประชาชนทั่วไปสามารถมาที่งานได้มีให้ชมอยู่ตลอดเวลานะครับทั้งงานด้านวิชาการใน 12 หลักสูตรงานนวัตกรรมนะครับหลักๆรวมถึงงานเรื่องของ social impact ที่เราสร้างสู่สังคมนะครับ